บทที่ หกสิบห้า คนพวกนี้อำมหิตมาก ความปลอดภัย ปลอดภัยไว้ก่อน ไม่มีแรงมากทางที่ดีอย่าตระหนี่จนเกินไปชูหนานรู้เรื่องนี้ดีและมองออกไปนอกหน้าต่างอย่างประหม่า อาฟอรอนรับคันธนูและลูกธนูที่มอบให้ในเวลานี้ และด้วยความช่วยเหลือจากคำอธิษฐาน เงาในระยะไกลยังคงมองเห็นตำแหน่งได้อย่างชัดเจน ขุนนางพวกเขาได้รับการศึกษาอย่างดีตั้งแต่ยังเด็ก ทั้งในด้านวัฒนธรรมและศิลปะการต่อสู้ นี่เป็นข้อได้เปรียบที่หาที่เปรียบมิได้สำหรับพลเรือน แอฟรอนจดจ่ออยู่กับการเล็งไปที่เงามืดในระยะไกล และลูกศรที่แหลมคมก็พุ่งออกไปและพุ่งตรงเข้าไปในเงามืดลูกหนึ่ง ปั๊ม ในลูกศรคนตก อัศวินสองสามคนกล่าวแสดงความยินดีทันที เงาดำที่ถูกโจมตีไม่ได้แอบไปข้างหน้าในเวลานี้ และกระจายออกไปทันทีและพุ่งเข้าไปในวงกลม อัศวินคนอื่นๆยิงคันธนูและลูกศรติดต่อกันและชั่วขณะหนึ่งพวกเขาก็วางเงาหลายอัน ในเวลานี้อัศวินที่ล้อมรอบตะโกนและคว้าดาบยาวไว้ในมือของเขาและจู่โจมทันที ทิศทางคือนักบุญคารินินาซึ่งถูกล้อมรอบด้วยศูนย์กลางเท่านั้น เซนเทสเกือบจะเป็นผู้หญิงที่อัศวินทุกคนชื่นชม ต่อหน้าผู้หญิงที่พวกเขาชื่นชม อัศวินเหล่านี้ที่ได้เพิ่มเทคนิคการอธิษฐานได้กินพวกเขาทีละคนอย่างกระฉับกระเฉง เห็นได้ชัดว่าเป็นเพียงนักสู้ระดับห้า แต่เนื่องจากผู้คนจำนวนมากและการต่อสู้ที่ดุเดือด มันจึงแยกไม่ออกที่จะต่อสู้กับปรมาจารย์ลำดับสองระดับมนุษย์ที่บุกเข้าไปในฝูงชน ชูหนานกลืนน้ำลายไม่กี่ครั้งและเขาไม่เคยเห็นเขาเลยตั้งแต่เขายังเป็นเด็กในกลุ่มต้าเหลียน ครั้งนี้เป็นการเปิดหูเปิดตาผู้คนหลายร้อยคนโบกอาวุธแพรวๆทุกชนิดในมือคุณไปมา ไม่เพียงแต่ประกายไฟเท่านั้นที่ปลิวว่อน แต่เลือดยังพวยพุ่งไปทั่วท้องฟ้า คนเหล่านี้ ชูหนานพิจารณาการใช้คำนามเป็นเวลานาน และในที่สุดก็พูดว่า มันป่าเถื่อนจริงๆอัศวินระดับห้าและหกเหล่านี้เคยพึ่งพาความกระตือรือร้นมาก่อนและไม่แตกต่างจากผู้เชี่ยวชาญระดับสองระดับมนุษย์ แต่หลังจากนั้นไม่นานผู้เชี่ยวชาญระดับสองระดับมนุษย์มีความเหนือกว่า และอัศวินโหลที่ต่อสู้ในแต่ละครั้งก็พ่ายแพ้ ผู้ลอบโจมตีที่ทำลายถนนเป้าหมายมุ่งตรงไปที่นักบุญยาชิลีผู้รับผิดชอบการคุ้มกันตะโกนคำรามอย่างดุร้าย และวิญญาณพยาบาทในร่างของเขาก็ทะยานขึ้น และเขากำลังจะลงมือ เกือบจะพร้อมกันหมูป่าก็ส่งเสียงคำรามแรงขึ้นและถือค้อนหินขนาดใหญ่สองอันในมือเพื่อโจมตีก่อน นับตั้งแต่เข้าสู่ระดับมนุษย์ระดับที่สอง หมูป่าก็ต้องการที่จะหาคู่ต่อสู้ที่เข้ากันได้ดีและมีการต่อสู้ที่ดีมาโดยตลอด อย่างไรก็ตามไม่มีผู้เชี่ยวชาญในเจียเฉิงและมีเพียงพาลาดินยาชิลี่ที่มีระดับเพียงพอเขายังคงเป็นมนุษย์ระดับสี่และหมูป่าไม่ใช่คู่ต่อสู้เลย ครั้งนี้ผมถือโอกาสอย่างว่าง่าย หมูป่าจะปล่อยโอกาสที่ดีเช่นนี้ไปได้อย่างไร อัศวินที่เริ่มการลอบโจมตีได้พิจารณาถึงความเป็นไปได้มากมาย และยังคิดว่าจะทำอย่างไรเมื่อยาชิลีถูกขัดขวาง แต่ไม่เคยคาดคิดว่าคนป่าเถื่อนในทีมนี้จะกระตือรือร้นขนาดนี้ ร่างกายของหมูป่าภูเขานั้นใหญ่โตและมีความได้เปรียบโดยธรรมชาติในด้านร่างกาย เมื่อเร็วๆนี้ภายใต้การแนะนำของชูนานเขาอัปเกรด Combat Red เป็น Barbaric Red ได้สำเร็จ ยีนการต่อสู้ที่บ้าคลั่งระเบิดในตัวหมูป่าอย่างสมบูรณ์ และค้อนหินสองอันก็ทุบลงหนักกว่าหนึ่งครั้ง ระดับที่สองของมนุษย์เหมือนกันแต่ช่องว่างของพลังบวกกับช่องว่างที่บ้าคลั่งในการสู้รบ ผู้ลอบโจมตีรู้สึกร้องไห้เขาค่อนข้างจะท้าทายปรมาจารย์ระดับสามระดับมนุษย์เพียงลำพังมากกว่าคนบ้าบ้านี้การต่อสู้ของคนป่าเถื่อนที่สิ้นหวังโดยสิ้นเชิง ทวีปเซนหยวนมนุษย์ก็มีความภาคภูมิใจในตัวเองเช่นกัน ในความคิดของพวกเขาไม่ว่าพวกเขาจะเป็นเอลฟ์คนป่าเถื่อนหรือเผ่าพันธุ์อื่นแม้แต่มังกรพวกเขาก็ไม่สูงส่งกว่ามนุษย์ ชีวิตของมนุษย์มีค่ามากมนุษย์จะต่อสู้กับคนเถื่อนคนบ้านนอกและสัตว์ประหลาดอื่นๆอย่างสิ้นหวังได้อย่างไร นอกจากความแข็งแกร่งทางเทคนิคแล้ว ขวัญกำลังใจยังเป็นปัจจัยสำคัญที่มีบทบาทชี้ขาดในสนามรบอีกด้วย การโจมตีรอบข้างยังถูกสกัดกั้นอย่างรุนแรงในเวลานี้ แคทเธอรีนเรียกหมาป่าป่าที่แข็งแกร่งสามตัวและพุ่งเข้าไปในค่ายศัตรูพร้อมกับอัศวินนับสิบ ในคืนที่มืดมิดนี้ดวงตาของหมาป่าป่ามีข้อได้เปรียบที่ไม่เหมือนใคร นอกจากนี้นักบวชยังได้วางเลือดของพวกเขาในครั้งนี้ แม้แต่หมาป่าป่าเหล่านี้ก็ยังได้รับพรจากคำอธิษฐาน ในสนามรบที่ไม่เหมือนใครซึ่งมีหมาป่าป่า เสียงกรีดร้องขอองค์การแอบโจมตีจากฝูงชนดังเข้ามาเป็นระยะระยะมันไม่คุ้มที่จะต่อสู้กับคนเถื่อนและตายไปพร้อมกับหมาป่า นั่นไม่ใช่สิ่งที่คนเหล่านี้ต้องการ ความได้เปรียบของสถานการณ์การต่อสู้ค่อยๆเอ็นเอียงไปทางชูหนานทันใดนั้นฝูงชนที่โจมตีก็ตะโกน เงา ต่อสู้ ผู้โจมตีที่กำลังต่อสู้กับหมูป่าภูเขาผงะ ในตาของเขาฉายแววดุดันในทันที และเขาไม่สนใจอีกต่อไปว่าคู่ต่อสู้ของเขาจะเป็นสัตว์ออนารอยอชนระดับต่ำ เขากระโดดขึ้นไปในอากาศพร้อมกับตะโกนอย่างรุนแรง และแสงไฟฟ้าสีดำของดาบของอัศวินในมือของเขาก็พุ่งขึ้นอย่างรวดเร็ว ฉันรู้ว่ามันเป็นสัญญาณก่อนการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่ เป็นคนจากวิหารแห่งความมืด เอฟรอนตะโกนออกมาถึงตัวตนของผู้ลอบโจมตี ผู้ลอบโจมตีคนอื่นไม่ได้ซ่อนตัวตนของพวกเขา และพวกเขาทั้งหมดใช้พลังแห่งความมืดชั่วขณะหนึ่ง ในคืนที่มืดมนนี้การใช้พลังแห่งความมืดโดยธรรมชาติมีโบนัสที่ได้เปรียบ และผู้ที่เพิ่งได้รับชัยชนะกลับรู้สึกกดดันอย่างมากในทันที คนเถื่อนโง่ ให้ตายสิ เงาที่หมุนด้วยความเร็วสูงในอากาศพุ่งตรงไปที่หมูป่า ช่วย ชูนานยกเซล่าจีอองโดยไม่รู้ตัวและยิงไปที่เงาที่ถลา ความเร็วของชาโดนั้นเร็วเกินไปและฝีมือการยิงปืนของชูนานก็ด้อยกว่าเขาสามารถโจมตีคู่ต่อสู้ในระยะประชิดเท่านั้น และเป็นไปไม่ได้ที่มือของเขาจะตามทันความเร็วที่เร็วมากของชาโด แต่โชคดีมีประโยชน์มากในปีนี้ช็อตนี้ที่ชูนานยิงออกไปโดยไม่ได้ตั้งใจมันบังเอิญไปโดนหลังของชาโด กระสุนเวทมนต์เย็นที่อยู่ด้านบนสุดของระดับหนึ่งสามารถปิดกั้นได้โดยธรรมชาติหากเงาได้รับการปกป้อง ปัญหาคือเขาราดทั้งตัวไปที่หมูป่า พลังแห่งความอาฆาตพยาบาทแห่งความมืดอยู่ในตัวดาบ และอากาศที่เย็นเยือกก็พุ่งเข้าสู่ร่างกายของเขาในทันที ดาบที่เกือบจะสมบูรณ์แบบของเขา การตัดเฉือนเผยให้เห็นช่องว่างขนาดใหญ่ในทันที บทที่ หกสิบหก ซิมโฟนีแห่งการแตกหัก หมูป่าไม่สนใจว่าช่องว่างนั้นจะเป็นเงาของตัวเองหรือไม่ หรือคนอื่นบังคับให้เขาแสดงหรือไม่ เขาตื่นเต้นมากแต่เขาไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยเมื่อเขาเห็นช่องว่าง ในเวลาเดียวกันกับเสียงคำรามจากการต่อสู้ สเวตเรสก็กำหมัดและกระแทกเข้ากับชาโด ชาโดผู้น่าสงสารกลายเป็นกระสอบทรายเนื้อมนุษย์อย่างสมบูรณ์ หมัดอันหนักอึ้งของหมูป่าซึ่งมีน้ำหนักถึง หนึ่งพัน ตัวพุ่งเข้าใส่ชาโด ในสนามรบที่มีชีวิตชีวาเกือบทุกคนสามารถได้ยินอย่างชัดเจน กระดูกในชาโดกำลังเล่นอยู่ ซิมโฟนีแห่งการแตกหัก อันไพเราะ หมูป่าระเบิดหมัดสุดท้ายของเขาเงาไม่มีเวลาแม้แต่จะกรีดร้องร่างของเขาพุ่งตรงไปเหนือศีรษะของหลายคน บินออกไปกว่าสิบเมตรและตกลงบนพื้น ดวงตาของเขาเต็มไปด้วยความคียศแค้น มองไปที่รถที่อยู่ไม่ไกลชูน่าน เลือดเต็มคำพุ่งออกมาจากปากของเงา เจ้า คือ บุตรแห่งแสง ชูหนานตกตะลึงผู้บุกรุกรายนี้จำตัวเองได้จริงหรือ หมูป่าฆ่าศัตรูด้วยหมัดและพุ่งตรงเข้าใส่ฝูงชนพร้อมกับคำรามอย่างดุร้าย พุ่งอย่างดุเดือดเหมือนหมูป่าผู้ลอบโจมตีเหล่านี้ไม่ดีเท่าเงา ใครสามารถต้านทานผลกระทบของหมูป่าได้และพ่ายแพ้ทันที ภายในเวลาไม่กี่ชั่วโมงเหล่าอัศวินก็ควบม้าไล่ตามพวกเขาออกไป เก็บเกี่ยวผลบุญจากกิจกรรมเหล่านี้ เมื่อเห็นผู้โจมตีหลบหนีไปทุกทิศทุกทาง แทนที่จะถอยกลับอย่างเรียบร้อยและเป็นระเบียบ ชูหนานรู้สึกโล่งใจบ้างดูเหมือนว่าจะไม่ใช่กลยุทธ์ในการล่อศัตรูให้ลึกลงไป ฉันเชื่อว่าอัศวินเหล่านั้นสามารถจัดการพวกมันได้อย่างง่ายดาย ด้วยความโล่งใจเล็กน้อยชูหนานหันไปรอบๆเพื่อค้นหามรดกของทักษะการต่อสู้ที่เจิดจรัสในกำไลอวกาศ และทันใดนั้นความกลัวก็เข้ามาครอบงำหัวใจของเขา เกือบพร้อมกันเหล่าพาลาดินยาชิลีคำราม ระวัง บูม แผ่นดินสั่นสะเทือนชูหนานรีบเงยหน้าขึ้นและมองออกไปทางหน้าต่าง พาลาดินยาชิลีถูกฉีดด้วยเลือดไปทั่ว และชุดเกราะที่สดใสก็แตกเป็นชิ้นๆบุคคลทั้งหมดนอนอยู่บนพื้นตั้งตรง และไม่ทราบชีวิตหรือความตายของเขา มีรูกว้างหลายเมตรบนพื้นดินที่เขาเพิ่งยืนอยู่ อัศวินวิหารที่รายล้อมด้วยคารินิน่านอนอยู่บนพื้นเลือดกระฉูดดาบของอัศวินในมือหักและปลิวว่อน และฉากก็ยุ่งเหยิง นักบวชหลายสิบคนสาดเลือดใส่กันสวดคาถาแสงเพื่อสร้างกรอบป้องกันแสง และแทบจะปกป้องตัวเองและนักบุญคารินิน่าในกรอบป้องกันไม่ได้ ก่อนที่ชูนานจะทันได้ตอบสนองเงาดำที่เร็วมากก็พุ่งเข้าใส่หมูป่า บูม ก็มีเสียงดังขึ้นอีกเช่นเดียวกับยาชิลีหมูป่าถูกฉีดด้วยเลือดไปทั่วและบินออกไป ร่างใหญ่โตร่วงหล่นลงบนพื้นฝุ่นผงฟุ้งกระจาย เงาดำเปลี่ยนทิศทางอย่างรวดเร็วอีกครั้งและตรงไปที่อัฟเรน อัศเจรี ชายชราข้างแอฟรอนกระอักเลือดเต็มปากและล้มลงกับพื้น ดาบยาวในมือของเขาหักออกเป็นสองท่อนและตกลงบนพื้น เงานั้นทำสำเร็จและเขาก็รีบวิ่งไปที่รถม้าของชูนานแม็กอันเลนยืนอยู่หน้ารถม้าแล้ว และดาบก็ปล่อยแสงเจิดจ้าตัดผ่านท้องฟ้ายามค่ำคืนอันมืดมิด แผ่นดินทะลุทะลวงอีกครั้งและแม็กอันเลนซึ่งเป็นชนชั้นมนุษย์ลำดับที่ห้าที่ทรงพลังก็กระอักเลือดและบินขึ้นไปในอากาศ เงาดำทำสำเร็จและทันทีที่เขาตบรถม้าด้วยฝ่ามือ ทันใดนั้นเขาก็หันกลับและถอยอย่างรวดเร็ว และขึ้นลงหลายครั้งหยุดนิ่งอยู่ใกล้ม่านกั้นแสง ชูหนานพูดถึงหัวใจในลำคอของเขาและใส่กลับเข้าไปในท้องของเขาอีกครั้ง ในตอนนี้ช่วงเวลาที่ไพ่เสือขาวถูกปลดล็อกเงาก็ล่าถอยทันทีและชูน่านก็ผนึกไพ่เสือขาวอีกครั้ง ประสบการณ์เอาชีวิตรอดในป่าสวรรค์ เขารู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าสหายของเขา หมูป่าและแม็กอันเลนยังมีชีวิตอยู่แต่ได้รับบาดเจ็บสาหัส ตราบใดที่เขายังไม่ตายชูหนานก็จะช่วยคนคนนั้นกลับมาได้อย่างแน่นอน แต่ที่มาของชายในชุดดำที่จู่ๆก็ปรากฏตัวขึ้นคืออะไร มันแข็งแกร่งมากเหรอ หลังจากยิงแล้วนายสามคนในสนามก็ได้รับการดูแล เป็นเจ้านายแบบไหน หล่อมาก ในที่สุดชูหนานก็เห็นชายที่หยุดอยู่ในร่างของเขา เขาอยู่ในวัยสามสิบมีจมูกโด่งเล็กน้อยคิ้วของเขาเหมือนดาบดวงตาของเขาเหมือนดวงดาวและรูปร่างของเขาตรงร่างกายไม่สูงเกินไปสูงประมาณ หนึ่งจุดเจ็ด เมตรห่อด้วยชุดซามูไรรัดรูปสีดำเผยให้เห็นกระดูกที่เหมือนกันทั้งร่างกายและอารมณ์ทำให้ผู้คนรู้สึกสมบูรณ์แบบ เซนคารินิน่าขมวดคิ้วเล็กน้อยน้ำเสียงของเธอดูศักดิ์สิทธิ์น้อยลงเล็กน้อยและโกรธมากขึ้นเล็กน้อย The Dark Temple Trust โอ้ ผู้มาเยือนเลิกคิ้วและหัวเราะ นักบุญแห่งวิหารแห่งแสงสายตาดีมาก เทพเจ้าแห่งแสงสว่างผู้ใจดี คารินินาไม่พูดไร้สาระอีกต่อไป พนมมือคุกเข่าลงบนพื้นอย่างเคร่งขรึมและสวดอ้อนวอน รอยยิ้มที่มั่นใจของทรัสฉายแววประหลาดใจ ทำสิ ฉันจะหยุดเธอ ทันใดนั้นก็มีเงาสีดำกว่า สามสิบ เงาปรากฏขึ้นรอบๆทุกคนไม่ได้อ่อนแอแอฟรอนแทบไม่มีความสามารถในการต้านทาน ดังนั้นเขาจึงถูกน็อกออกไปบุคลากรคนอื่นๆเกือบจะเหมือนกับแอฟรอนและถูกโจมตีทันทีจับได้ทั้งเป็น แตกหัก โตลาสตบฝ่ามือของเขาลงบนม่านแสงและนักบวชหลายสิบคนจาก ก็กระอักเลือดและเป็นลมในจุดนั้น การให้อภัยของพระเจ้ากวงหมิง เสียงที่สงบและศักดิ์สิทธิ์ของคารินิน่าดังขึ้นและแสงศักดิ์สิทธิ์สีขาวพร่างพราวก็พุ่งออกจากร่างกายไปยังบริเวณโดยรอบ คนทั้งหมดเป็นเหมือนดวงอาทิตย์ที่ปรากฏขึ้นในเวลากลางคืนและเป็นเรื่องยากสำหรับทุกคนที่จะลืมตา บูม การสั่นไหวของแผ่นดินนี้มากเกินกว่าผลรวมขององค์การสั่นสะเทือนก่อนหน้านี้ทั้งหมด ควันจางลงปากของคารินิน่าเต็มไปด้วยเลือดและเธอมองไปที่ทรัสอย่างไม่เชื่อสายตา Dark Temple จะทำสงครามกับเราหรือไม่ คุณ คุณ ชั้นปฐพีชั้นสามมันแข็งแกร่งกว่าชั้นปฐพีชั้นหนึ่งของคุณเล็กน้อย ผมของทรัสปลิวไสวเพราะลมแรงและเสื้อผ้าซามูไรก็ไม่เรียบเหมือนเมื่อก่อน แต่ยังคงไว้ซึ่งกิริยาท่าทางของสุภาพบุรุษ ดังนั้นท่านนักบุญท่านไม่ผิด คารินิน่าต้องการพูดแต่เธออ้าปากและกระอักเลือดออกมา ทรัสพูดด้วยรอยยิ้มสำหรับสงคราม คุณไม่คิดว่าเราส่งคนจำนวนมากเพื่อคุณนักบุญ คุณ ชูนัน คารินินากระวนกระวายได้รับบาดเจ็บและเป็นลมเมื่อเธอกลอกตา มันเป็นเพียงชั่วพริบตาทีมที่มีคน สองร้อย คนที่เพิ่งได้เปรียบก็ตายและเวียนหัว ผู้ชมเหลือเพียงชูนันที่ยังตื่นอยู่ คนในชุดดำหลายสิบคนล้อมรอบรถม้าของชูนัน และทรัสก็จัดแจงเครื่องดนตรีโดยไม่ลังเล และพูดอย่างสุภาพบุรุษมาก เจ้าแห่งแสงครั้งนี้เรามาที่นี่เพื่อคุณกรุณาลงจากรถม้าขวา บทที่ หกสิบเจ็ด โอเคมองมาที่ฉันสิ ด้วยอารมณ์ที่ซับซ้อนชูหนานเรียกผึ้งนักฆ่า สามพัน ตัวออกมาเพื่อปกป้องสภาพแวดล้อมของเขา เปิดประตูรถอย่างระมัดระวังและเดินลงไป ทรัสที่ยังคงยิ้มอยู่ตอนนี้ตัวแข็งทื่อ และใบหน้าของคนอื่นในชุดดำก็น่าเกลียดขึ้นมาทันที ผึ้งนักฆ่า กลุ่มดังกล่าว สัตว์ร้ายที่โหดร้ายเช่นนี้จะถูกเก็บไว้โดย Son of Light The Great Sage ซึ่งเป็นตัวแทนของความเมตตาความยุติธรรมความซื่อสัตย์และความเห็นอกเห็นใจได้อย่างไร ทรัสบังเอิญได้เห็นบันทึกของสิ่งนี้ในหนังสือ Warcraft in the Dark Temple และทันใดนั้นเขาก็รู้สึกในใจสิ่งที่ฉันคิดว่าฉันสามารถจับได้ตอนนี้มันลำบากจริงๆ คนเหล่านั้นใน Dark Temple ไม่รู้จัก Killer Bee แต่พวกเขากลืนน้ำเต็มปากเมื่อเห็นแสงสีฟ้าบน Killer Bee ซึ่งมีขนาดใกล้เคียงกับเข็มยาวหนึ่งนิ้ว ฉันถูกแทงด้วยสิ่งนี้มันไม่สนุกเลยเหรอ สวัสดีทุกคนฉันดีใจที่ได้พบคุณที่นี่ ชูหนานพยายามรักษาอารมณ์ให้สงบและทักทายทุกคนในขณะที่สังเกตสภาพแวดล้อมโดยรอบ สวัสดีท่านบุตรแห่งแสง ทรัสมองไปที่กลุ่มผึ้งนักฆ่าด้วยความกลัว และในขณะเดียวกันก็สร้างสีสันให้กับคนของเขาสองสามคนที่แสดงเจตนา ชูหนานกังวลเกี่ยวกับอันตรายของตัวเอง ซึ่งเขามองไม่เห็นดวงตาของทรัส นิ้วของเขาสั่นและปีกของมัจจุราชก็สะบัดด้วยความเร็วสูง บุคลากรของวัดมืดสองสามคนที่กระตือรือร้นที่จะเคลื่อนไหว พวกเขามอดลงทันทีเช่นเดียวกับผู้ชายที่หลังเร็ว ชูหนานเห็นสถานการณ์ในสนามอย่างชัดเจน แอลมันก็ปวดหัวอีกครั้งวิธีการทำ เรียกไก่หูออกมาแล้วกินพวกนี้ให้หมด มีการฆาตกรรมในสายตาของชูนานและทรัสรีบถอยห่างออกไปก่อนที่จะรู้ตัว นี่เป็นครั้งที่สองแล้วกับแชงชูนาน ครั้งแรกคือในขณะที่เขาโจมตีรถม้า จู่ๆเขาก็รู้สึกหวาดกลัวสุดขีดในหัวใจของเขา ครั้งที่สองนี้เขารู้สึกหวาดกลัวต่อสายตาของฝ่ายตรงข้าม เป็นไปได้อย่างไร ทรัสยังคงไม่อยากเชื่อเลยว่าเขาถูกคนที่ดูไม่มีเรี่ยวแรงหวาดกลัวติดต่อกันถึงสองครั้งติดต่อกัน ดวงตาของชูหนานดูอาฆาตแค้นมากขึ้น และความไว้ใจถูกดึงเข้ามาในหัวใจของเขา และเขาพูดโดยไม่รู้ตัวว่า บุตรแห่งแสงถ้าเจ้ากล้าที่จะฆ่าเรา วิหารแห่งความมืดจะไม่มีวันตายไปพร้อมกับคุณ วิหารมืด ชูหนานตกตะลึงและคำพูดของทรัสกระตุ้นความอยากรู้อยากเห็นของเขา ทุกวันนี้กับผู้คนในวิหารแห่งแสง ฉันได้แต่ได้ยินผู้คนในวิหารแห่งแสงโอ้อวดว่าเขาเก่งกาจเพียงใด แต่เขาสามารถต่อสู้กับวิหารแห่งความมืดได้ แค่นั้นแหละ ถ้าคุณอยากรู้ว่าแผ่นดินใหญ่มีหน้าตาเป็นอย่างไร คุณยังต้องสอบถามมากกว่านี้และจะไม่สายเกินไปที่จะฆ่าหลังจากที่คุณคิดออกแล้ว คุณแข็งแกร่งใน Dark Temple หรือไม่ ครู่หนึ่งทรัสมองไปที่ชูนานราวกับกำลังดูสัตว์ประหลาดอะไรนะ คุณไม่รู้เหรอ ทวีปเซนหยวนวิหารใหญ่ทั้งสี่วิหารแห่งแสงวิหารแห่งสงครามวิหารแห่งความมืดวิหารแห่งทวยเทพทั้งหมดพวกมันไม่มีลำดับความแข็งแกร่งเป็นพิเศษหรือ อัญประกาศคู่ ฮะ ชูนานรู้สึกถูกหลอกหลังจากทำมาเป็นเวลานานไม่ได้มีวิหารแห่งแสงเพียงแห่งเดียวในทวีปนี้ที่แข็งแกร่งมาก นอกจากนี้ยังมีกองกำลังที่ทรงพลังอีกสามกลุ่ม และ Son of Light เองก็ดูไม่ดีนักในตอนนี้ หลังจากกวาดสายตาไปรอบๆชูหนานก็โค้งริมฝีปากของเขาและความคิดที่จะฆ่าเกือบทั้งหมดก็ถูกทิ้งไว้เบื้องหลัง ไม่มีประโยชน์ที่จะฆ่าคนเหล่านี้ บางทีมันอาจเป็นเพียงการลอบสังหารที่ไม่มีที่สิ้นสุดของ Dark Temple ใช่ ฉันกำลังมองหาครั้งแล้วครั้งเล่าเพื่อที่วิหารแห่งความมืดจะไม่เกิดปัญหา ชูหนานแตะคางของเขาเบาๆและดวงตาทั้งสองข้างของเขาก็หมุนไป ตอนนี้เขาต้องการที่จะจับชูแนนทรัสและคนอื่นๆ แต่ตอนนี้พวกเขาเป็นนักโทษที่รอการพิพากษา และพวกเขาก็ขึ้นขึ้นลงลง นั่นไง ชูหนานตบมือของเขา ฉันยังมีตัน นี้ข้าเสร็จแล้ว ชูนานยิ้มและเงยหน้าขึ้นราวกับว่าคุณยายหมาป่าได้เห็นหนูน้อยหมวกแดง แสดงรอยยิ้มที่บริสุทธิ์และไร้ที่ติแก่ทรัส คนที่อยู่ในวิหารมืดรู้สึกเย็นขึ้นที่ด้านหลังของเขาทันที คนนี้ต้องการทำอะไร ลมพัดมาแผ่วเบาในคืนเดียวที่อากาศเย็นสบายนี้ ทุกคนใน Dark Temple ถูกกวาดล้างด้วยดวงตาที่ยิ้มอย่างบริสุทธิ์ของชูนานและพวกเขาทั้งหมดรู้สึกเหมือนอยู่ในฤดูหนาว อันที่จริงฉันไม่ใช่ลูกของแสงสว่าง ชูนานผายมือพร้อมกัน ไม่มีบุตรแห่งแสงสว่างในโลกนี้ อะไร ผู้คนใน Dark Temple มองไปที่ชูนานอย่างตกตะลึงคุณคิดว่าเราทุกคนเป็นคนโง่หรือไม่ การโกหกนี้ไร้ฝีมือเกินไปใช่ไหม ภาพมหัศจรรย์ของ Son of Light ของคุณหากคุณต้องการติดตามกองกำลังของคุณในทวีปนี้ อย่างน้อยทุกคนก็มีหนึ่งภาพอยู่ในมือ เราจะงี่เง่าได้ไหม ฉันรู้ว่าคุณไม่เชื่อ ชูหนานแซงทำเป็นยิ้มลึกๆแล้วถอนหายใจ จริงๆแล้วตัวตนที่แท้จริงของฉันคือทูตสวรรค์ที่ส่งโดย Supreme Dark God ไปยังเซนหยวน Continent หากคุณยืนยันในสิ่งที่คุณเป็นฉันควรจะเป็นบุตรแห่งความมืด เขาบ้าหรือเปล่า ยังนึกไม่ออก หรือหูเรามีปัญหา ทรัสมองไปที่คนอื่นๆ และพบว่าเพื่อนของเขามีสีหน้าเหมือนกับเขา สีหน้าของเขาไม่สามารถพูดได้ว่าประหลาดใจ แต่ค่อนข้างตกตะลึง คุณคือบุตรแห่งความมืด ในที่สุดสมาชิกของ Dark Temple ก็ทนมังกรเป่าของชูนานไม่ได้มีดในมือของเขาสั่นเบาๆและเยาะเย้ย ในเมื่อเราทุกคนเป็นคนโง่เขลา หากคุณเป็นบุตรแห่งความมืด แอล เอ โอ สึคือผู้สูงสุดเทพแห่งความมืด จู่ๆใบหน้าของชูนานก็จมลงและเขากวาดสายตาที่ตกตะลึงของทุกคนออกไป และพูดอย่างเย็นชา กล้าดูหมิ่นเทพแห่งความมืดข้าจะแทนที่เทพแห่งความมืดสูงสุดในการตัดสินครั้งสุดท้ายเกี่ยวกับการดูหมิ่นเจ้า คุณจะตายคุณวิญญาณของเขาจะไม่มีวันได้รับการไถ่ นิ้วที่คมชัดดังขึ้นจากมือของชูนานทุกคนยังไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น ผึ้งนักฆ่าสามร้อยตัวกลายเป็นลมสีดำและกลืนลำโพงทันที คุณ ช่วย ผู้พูดกวัดแกว่งดาบเพื่อป้องกันตัวเองและฟันผึ้งนักฆ่าเหล่านี้ ในสายตาของชูนานแสงของดาบของชายคนนี้เร็วราวกับฟ้าร้อง เห็นได้ชัดว่ามีเพียงมีดเล่มเดียวที่โบกไปมา แต่มีดาบมากกว่าหนึ่งโหลในอากาศ เขาไม่สามารถบอกได้ว่ามีดเล่มใดเป็นตัวหลักของมีด บทที่ หกสิบแปด มีความกล้าบ้างไหม ชูนานไม่สามารถมองเห็นแสงของมีดได้อย่างชัดเจน แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าผึ้งนักฆ่าที่เขาสั่งจะมองเห็นไม่ชัดเจน แม้ว่ามีดจะเร็วแต่ก็ยังไม่เร็วเท่าผึ้งนักฆ่า จู่ๆชายคนนั้นก็หยุดโบกมือก่อนที่เขาจะกรีดร้องด้วยซ้ำ มีดทั้งคนร่วงลงบนพื้นปากพ่นเลือดสีดำคนผิวขาวที่รับผิดชอบในชั่วพริบตา คนผิวดำในแอฟริกาจะรู้สึกต่ำต้อยกว่าเมื่อได้เห็น มีคนผิวขาวในโลกนี้ที่มีผิวคล้ำกว่าพวกเขา ด้วยนิ้วที่แหลมคมอีกครั้งผึ้งนักฆ่าสามร้อยตัวก็กลับมาที่ชูนานอีกครั้งในฐานะเจ้าแห่งการฆ่าคนพวกเขาไม่สนใจที่จะดูศพด้วยซ้ำราวกับว่าไม่ใช่คนที่เพิ่งฆ่าแต่ถูกยิงแมลงวันตาย ชูหนานรู้ดีว่าหากเขาต้องการยับยั้งคนเหล่านี้อย่างแท้จริงแม้ว่าเขาจะแสดงหลักฐานว่าเขาเป็นบุตรแห่งความมืดเขาก็จะไม่สามารถทำให้พวกเขาดื้อด้านต่อเขาได้ความเคารพใดๆขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่ง โดยปกติแล้วชูนานดูเหมือนจะมีอารมณ์ดีและไม่มีมาดและทุกคนสามารถพูดคุยได้แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาเป็นคนพาลเมื่อชีวิตและผลประโยชน์ของเขาถูกคุกคามเขาก็สามารถมีจิตใจเยือกเย็นได้เช่นกัน เดินป่าสวรรค์นานกว่าครึ่งปีในระหว่างการต่อสู้แม้ว่าชูนานจะไม่ค่อยลงมือแต่ฉากของเลือดกระเซ็นและแขนขาที่ขาดปลิวว่อนไปทั่วหมูป่าและแคทเธอรีนแสดงต่อหน้าเขาเกือบทุกวันจิตใจที่แน่วแน่มาแต่เนิ่นๆได้รับการอบรม ชูนานจำได้ว่าครั้งหนึ่งเขาเคยอ่านนวนิยายเรื่องหนึ่งซึ่งตัวละครที่เขาชอบมากพูดประโยคเชิงปรัชญาว่าการฆาตกรรมที่ไร้ความหมายมีเพียงความเจ็บป่วยทางจิตเท่านั้นที่จะทำมันได้มันค่อนข้างโง่เขลาและสิ้นเปลืองแต่ถ้าพวกเขาไม่รู้จักกันและไม่คุ้นเคยกันการฆ่าอย่างถูกวิธีอาจเป็นวิธีสร้างชื่อเสียงได้อย่างรวดเร็ว เห็นได้ชัดว่าหลังจากที่ชูหนานฆ่าคนที่หยิ่งยโสเขาได้รับผลลัพธ์ที่ดีมาก แม้ว่าคนเหล่านี้จะไม่แน่ใจว่าชูนานเป็นผู้ส่งสารที่ส่งโดย Supreme Dark God ไปยังเซนหยวน Continent หรือไม่และเป็น Dark Sun แบบไหนแต่อย่างน้อยก็แน่ใจว่าชายผู้นี้ดูเหมือนจะไม่มีออร่าที่แข็งแกร่งมากนักเมื่อเขาฆ่าสะอาดและเรียบร้อย คนที่ยังหัวเราะอยู่ตอนนี้พวกเขายังหัวเราะอยู่ที่ไหน เด็กแห่งแสงในข้อมูลไม่ใช่คนที่แข็งแกร่งแต่เป็นคนบ้านนอกที่ได้รับของขวัญม้วนคำสาปจากเทพเจ้าแห่งแสง ทำไมผู้ชายคนนี้ถึงไม่สอดคล้องกับข้อมูลโดยสิ้นเชิงไม่เพียงแต่เขาจะมีพละกำลังที่ยอดเยี่ยมเขาไม่กระพริบตาในการฆ่าคนแต่เขายังเป็นคนวิกลจริตอีกด้วย มิฉะนั้นคุณจะพูดได้อย่างไรว่าคุณเป็นทูตของเทพแห่งความมืดใครเคยเห็น Divine Envoy ของ Dark God ซึ่งไปทำงานที่ God of Light บ้าง มีใครยังยิ้มอยู่ไหมดวงตาของชูนานเบิกกว้างเห็นได้ชัดว่าเขาไม่ได้สง่างามมากนักแต่เพราะเขาไม่กระพริบตาทุกคนจึงตกตะลึง จำไว้พระเจ้าแห่งความมืดสูงสุดมีไว้ให้เจ้าเคารพในหัวใจเพื่อเจ้าจะได้บูชาและบูชาน้ำเสียงเย็นชาของชูหนานจงใจแสร้งทำเป็นหยิ่งยโสเล็กน้อยไม่ใช่เรื่องตลกสำหรับคุณถ้าฉันได้ยินพวกคุณคนไหนกล้าพูดเรื่องตลกเกี่ยวกับเทพแห่งความมืดอย่าโทษฉันทูตและทำลายทั้งครอบครัวของคุณเมื่อทุกคนได้ยินคำพูดของชูนานพวกเขาก็พยักหน้าโดยไม่รู้ตัวหลังจากที่ทรัสพยักหน้าพวกเขาก็ตระหนักได้ว่าพวกเขาเป็นเจ้านายของจังหวัด เด็กรุ่นใหม่เป็นสัตว์หายากในทวีปเซนหยวนและเขายังแสดงสัญญาณขอองค์การเชื่อฟังต่อศัตรูที่เขาเพิ่งพบ จ้องมองที่ชูนานอย่างลังเลทรัสอยากลองดูว่าฉีพลังพยาบาทแห่งความมืดระดับสามของโลกของเขาสามารถปิดกั้นเข็มพิษของผึ้งนักฆ่าจากฉีภายนอกได้หรือไม่ทำให้ร่างกายปลอดภัยอย่างสมบูรณ์โจมตีแสงที่อยู่ตรงหน้าเขาลูกชายของ ใต้แสงจันทร์ราชาแห่งผึ้งผู้ฆ่าสามพันราชินีผึ้งเข็มหางของผึ้งพิษตัวใหญ่ที่สุดฉายแสงสีน้ำเงินความกล้าหาญที่ทรัสเพิ่งถอนออกมาระบายออกอีกครั้งตามบันทึกเข็มพิษของคิลเลอร์บีมีคุณสมบัติทำลายความพยาบาทและเจ้านายธรรมดาสามารถถูกวางยาพิษถึงตายได้ด้วยเข็มเพียงเล่มเดียว เขาขมวดคิ้วเล็กน้อยและทรัสถอนหายใจ The Dark Temple มีข้อมูลมากมายเกี่ยวกับ Warcraft แต่ไม่มีข้อมูลโดยละเอียดเกี่ยวกับผึ้งนักฆ่ามันแค่บอกว่ามันมีคุณสมบัติทำลายความแค้นแต่มันไม่ได้บอกว่ามันทำลายได้เปิดความแค้นไม่กี่ระดับ ทหารสองคนที่อยู่เบื้องหลังทรัสเข้าใจทันทีว่าเขาหมายถึงอะไรโดยไม่มีการเตือนล่วงหน้าทั้งสองก็ระเบิดทันทีมีดในมือของพวกเขาเพิ่งปล่อยแสงแวววาวออกมา และพวกมันก็ถูกผึ้งนักฆ่าหกร้อยตัวเปลี่ยนร่างทันทีโดยบินออกมาจากด้านหลังชูหนานกลายเป็นสองศพ แอบโจมตี ชูหนานเย้ยหยันช่วงเวลาที่การผนึกถูกปลดล็อกผึ้งนักฆ่าเหล่านี้ได้รับคำสั่งจากเขา ใครก็ตามที่กล้าโจมตีเขาด้วยเจตนาจะฆ่าพวกเขาทันที มีคนกล้าบ้างไหม ชูหนานวางมือไว้ข้างหลังเขาน้ำเสียงของเขาเต็มไปด้วยความเย่อหยิ่ง เอาเลยฉันจะฆ่ามันฉันไม่เชื่อว่าทุกคนในโลกจะกลัวความตาย กลุ่มนักฆ่าของ Dark Temple เงียบในครั้งนี้ฝูงผึ้งนักฆ่าทั้ง สามพัน ตัวล้อมรอบชูหนาน สร้างแนวรุกและป้องกันที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด คิลเลอร์บีคนเดียวมีพลังมากใครปราบคิลเลอร์บีความเชื่อถือเริ่มสวดอ้อนวอนต่อเทพเจ้าแห่งความมืดสูงสุด โดยภาวนาว่าบุตรแห่งแสงในวิหารแห่งแสงเบื้องหน้าเขาคือทูตสวรรค์ที่ส่งมาจากความมืดที่ชายชราของเขาไปยังทวีปศักดิ์สิทธิ์หยวน Temple of Light และ Temple of Darkness บาดหมางกัน หากชูนานเป็นเพียงบุตรแห่งแสงใน Temple of Light พี่น้องที่มาลอบสังหารในวันนี้จะต้องสารภาพกับพวกเขาจริงๆ และทำได้เพียงรอให้ Dark Temple ส่งนักฆ่ามาล้างแค้นพวกเขา ชูหนานยิ้มและพยักหน้าด้วยความพอใจกับผลขององค์การสังหาร ไม่ว่าคุณจะเป็นนายระดับมนุษย์หรือนายระดับจังหวัดก็ตาม หลังจากฝึกฝนอย่างหนักมาหลายปีฉันแค่ต้องลงมืออย่างรวดเร็วเพื่อฆ่าพวกมันทั้งหมด เมื่อมองไปที่รอยยิ้มที่เย่อหยิ่งของชูนานทรัสก็โกรธเล็กน้อยหลังจากทำงานหนักมาหลายปีแม้แต่การโจมตีของคิลเลอร์บีก็ไร้พลังไม่ได้หรือ ความแค้นของคุณเองคือความแค้นที่แข็งแกร่งที่สามารถทุบหินแตกได้ บทที่ หกสิบเก้า ฉันไม่กลัวความตายจริงๆ คุณและพวกคุณทุกคนกำลังรอฉันอยู่ที่นี่ นอกจากนี้คุณไม่ได้รับอนุญาตให้ทำร้ายผู้บาดเจ็บที่หมดสติทั้งหมดที่นี่ ชูหนานทิ้งประโยคเย็นชาหันหลังกลับและกลับไปที่รถม้าของเขาอีกครั้ง ทุกคนมองมาที่ฉันฉันมองเธอและฉันไม่รู้ว่าจะทำอะไรอยู่พักหนึ่ง เหตุใดข้อมูลที่ Dark Temple รวบรวมจึงผิดพลาดอย่างร้ายแรงความสูญเปล่าที่สามารถกำจัดได้ง่ายบนข้อมูลอยู่ที่ไหน ตอนนี้ชีวิตของทุกคนอยู่ในมือของคนอื่น ถ้าเจ้าสามารถกลับไปที่วิหารทั้งเป็นได้ เจ้าจะต้องเอาคนที่รวบรวมข่าวกรองเพียงไม่กี่คนที่ยังมีชีวิตอยู่ออกไป ทุกคนแอบสาบานว่าจะเป็นอิสระและประตูรถม้าก็เปิดออกอีกครั้ง ครั้งนี้ชูหนานไม่เพียงถูกห้อมล้อมด้วยผึ้งนักฆ่าเท่านั้น แต่ในขณะเดียวกันเขายังถือม้วนกระดาษขนาดใหญ่ยาวเกือบหนึ่งเมตรไว้ในมือด้วย ทุกคนโจมตีจี้หลิงพร้อมกันพวกเขาไม่เห็นม้วนกระดาษขนาดใหญ่ แต่มีคำว่าต้องห้าม ขนาดใหญ่สลักอยู่บนม้วนกระดาษพวกเขาไม่เห็นมันจริงๆ หนังสือม้วนนี้ไม่เพียงแต่เป็นม้วนคำสาปต้องห้ามที่พวกเขาไม่เคยเห็นเท่านั้น แต่ตัวหนังสือทั้งหมดยังเปล่งแสงสีดำมันวาวอีกด้วย แม้ว่าพลังของธาตุสีดำจะถูกผนึกไว้ในม้วนคัมภีร์นี้ แต่พลังเล็กๆน้อยๆก็ถูกเปิดเผยเป็นครั้งคราวมันยังทำให้ทุกคนรู้สึกกระปรี้กระเปร่า นี่คือคัมภีร์คำสาปต้องห้ามสำหรับด้านมืดอย่างแน่นอน ธาตุมืดข้างในบริสุทธิ์เกินไป ในวิหารแห่งความมืดทั้งหมดมีไม่กี่แห่งที่สามารถมีธาตุมืดบริสุทธิ์เช่นนี้ได้ นี่คือทรัสกลืนน้ำลายดวงตาทั้งสองข้างจ้องเขมองอราวกับเผ่ามังกรมองเห็นสมบัติ ขอโทษครับท่าน นี่คือ เติบโตขึ้น แม้แต่ชื่อก็เริ่มเปลี่ยนไป ชูนานยิ้มด้วยความพึงพอใจและโยน Forbidden Curse Scroll ไปที่ทรัสและพูดว่า ดูสินี่คือ Forbidden Curse Scroll ที่ Dark God สูงสุดมอบให้ฉัน ความไว้วางใจนั้นงี่เง่าหลังจากได้รับมือ เด็กแห่งแสงคนนี้เป็นคนงี่เง่าหรือไม่ โยนคัมภีร์คำสาปต้องห้ามที่ได้รับจากเทพแห่งความมืดงั้นเหรอ เจ้าไม่กลัวว่าข้าจะเริ่มม้วนหนังสือเพื่อฆ่าเขาหรือ คุณสามารถลอองอวัมมิ่งวางมือบนหน้าอกด้วยท่าทางมั่นใจ ดูสิว่าเจ้าเริ่มคำสาปต้องห้ามก่อนหรือข้าเอาชีวิตเจ้าก่อน ทรัสยิ้มแห้งๆดูเหมือนว่าชายออฟไลท์จะไม่ใช่คนงี่เง่าแต่มีความมั่นใจในตัวเองสูงสถานะขององค์การเป็นผู้เชี่ยวชาญอย่างสมบูรณ์นี้ช่างน่าหดหู่เกินไป ทรัสต้องการต่อสู้อย่างหนักเพื่อดูว่าชูนานเร็วหรือเขาเร็วแต่เมื่อเห็นรอยยิ้มที่มั่นใจของชูนานเขาก็ยังไม่มีความกล้าที่จะลองจริงๆ นี่ไม่ใช่คำขู่อย่างแน่นอน บางทีหลายคนในเชงหยวนคอนติเนนต์จะข่มขู่ผู้อื่นแต่ไม่มีเจ้านายอย่างแน่นอน รวมถึงเป็นปรมาจารย์แห่งสวรรค์กล้ามอบคัมภีร์คำสาปต้องห้ามให้ฝ่ายตรงข้ามแล้วขู่คู่ต่อสู้ เว้นแต่เขาจะมีความมั่นใจในตนเองจริงๆแม้ว่าปรมาจารย์ระดับท้องฟ้าจะพบกับม้วนคำสาปแห่งความมืดระดับท้องฟ้านี้ มันไม่ง่ายเลยที่จะออกไป ชูหนานยิ้มอย่างมั่นใจเขามั่นใจอย่างยิ่งว่าเขาไม่กลัวซึ่งกันและกัน แม้ว่าเห็นได้ชัดว่าประโยคอาจเร็วกว่าฝ่ายตรงข้าม แต่เขาก็ไม่กลัวแม้ว่าฝ่ายตรงข้ามจะเปิดคัมภีร์ เพราะมันเป็นเพียงคำสาปแห่งการฟื้นฟูจากสวรรค์อันมืดมิด Dark God's Mercy Effect เกือบจะเหมือนกับ The Price of the God of Light แม้ว่าความเชื่อใจจะใช้ Dark God's Mercy นี้มันก็เป็นเพียงการช่วยชีวิตผู้คนที่หมดสติอยู่ ในการทำเช่นนั้นทรัสไม่มีข้อได้เปรียบใดๆเลยนอกจากทำให้ตัวเองกลายเป็นศัตรู นี่เกิดอะไรขึ้น ทรัสมองดูคำสาปต้องห้ามระดับ Dark Sky ในมือด้วยความงุนงงเล็กน้อย ซับซ้อนไหม ชูหนานขมวดคิ้วอย่างไม่พอใจ ถ้าอย่างนั้นให้ฉันอธิบายให้คุณฟัง มังกรเป่า แต่งเรื่อง ชูหนานยิ้มตั้งแต่มาถึงทวีปนี้แม้ว่าเขาจะแทบไม่ได้ทำอะไรเพื่อทำร้ายผู้อื่นเลย แต่เขาก็ยังใช้ชีวิตอยู่ในเรื่องโกหก เทคนิคการโกหกนี้ซับซ้อนมากขึ้นเรื่อยๆเกือบจะถึงจุดที่เขาสามารถอ้าปากได้ เป็นเพราะการพัฒนาอย่างต่อเนื่องของเทคนิคการโกหกนี้ ผลประโยชน์ที่ฉันได้รับมีมากขึ้นเรื่อยๆ มังกรกำลังเป่าอยู่แล้ว สองวันมังกรยังพัด เป่าสิบและร้อย คราวนี้เพื่อนของฉันจะระเบิดหนักขึ้น การฆ่าคนเหล่านี้จะทำให้ Dark Temple ส่งนักฆ่าคนใหม่เท่านั้นครั้งนี้ข้าจะทำมันครั้งแล้วครั้งเล่า เพื่อไม่ให้ Dark Temple ส่งนักฆ่ามาก่อกวนข้าอีกในอนาคต มันเป็นแบบนี้ ฉันเคยเป็นนักล่าธรรมดาในป่าสวรรค์ ในเวลานั้นฉันไม่มีศรัทธาจากเทพเจ้า คืนหนึ่งขณะที่ฉันหลับอยู่ ปั๊ม ด้านหลังชูนานนักรบอีกคนจาก Dark Temple ล้มลงกับพื้นและกลายเป็นซากศพที่มืดมิด เมื่อมองย้อนกลับไปที่นักรบแห่งวิหารแห่งความมืดที่เสียชีวิตเพราะเขาต้องการที่จะโจมตีเขา ชูหนานยิ้มอย่างเย็นชา ดูเหมือนว่ามีคนที่ไม่กลัวความตายจริงๆ ฉันไม่รู้มีใครอยากฆ่าฉันไหม ทุกคนส่ายหัวพร้อมกันฝูงผึ้งนักฆ่ากลุ่มนี้คือปราการเคลื่อนที่ที่โจมตีและป้องกัน ดูเหมือนจะไม่มีอีกแล้วฉันจะทำต่อไป ชูหนานกระแอมในลำคอของเขาและพูดว่า ตอนที่ฉันหลับอยู่ทันใดนั้นฉันก็รีบไปหาพลังที่มีความเมตตา ใจดีแต่ทรงพลังมาสู่ความฝันของฉันสำหรับพลังแบบนั้นฉันก้มหัวต่ำลงและไม่กล้ามองตรงไปที่พลังนี้ ฉันเห็นเพียงส่วนหนึ่งของพลังนี้ ซึ่งเป็นสีดำสนิท ทุกคนตกตะลึงเบิกตากว้างและหายใจเร็วขึ้น ในขณะนี้ฉันได้ยินคำหนึ่งย่อหน้า การแสดงออกของชูนานเคร่งขรึมอย่างยิ่ง ลูกแกะหลงทางผู้น่าสงสารข้าคือเทพเจ้าแห่งความมืดสูงสุด โดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันนี้เพื่อช่วยเจ้าและผู้เชื่อที่ซื่อสัตย์ของข้า ไม่นานมานี้ฉันเพิ่งเอาชนะการโจมตีของเทพเจ้าแห่งแสงและเห็นส่วนหนึ่งของอนาคต ฉันรู้ว่าผู้เชื่อของฉันจะพบกับหายนะที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในอนาคตอันใกล้นี้ ตอนนี้ฉันแต่งตั้งคุณเป็นพิเศษให้เป็นผู้ส่งสารของฉันเพื่อถือม้วนหนังสือสองม้วนนี้ในช่วงเวลาวิกฤตช่วยผู้เชื่อของฉันและนำพวกเขาไปสู่ความมืดมิดอันยิ่งใหญ่